ทำแค่ 6 ข้อนี้คุณก็รวยเป็นมหาเศรษฐีได้แล้ว ข้อคิดแนวทางจากคุณ Mark Cuban เด็กขายถุงขยะสู่มหาเศรษฐีนักลงทุนระดับโลก สำหรับคุณ Mark Cuban นะครับก็เป็นหนึ่งมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยนะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนระดับโลกเลยทีเดียวนะครับอดีตเองเนี่ยเขาเป็นแค่ เด็กนะฮะที่ขายถุงขยะนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกอบการของคุณ Mark Cuban นะเกิดขึ้นตอนเขาอายุเนี่ยแค่ 12 ขวบนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขาได้ไปขอเงินพ่อเขานะในการจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ก็คงเหมือนเด็ก ทั่วไปแหละครับ แต่แทนที่จะได้รองเท้าครับเขากลับได้คำตอบที่เขาจำไม่เคยลืมเลยนะฮะ รองเท้าที่เขามีอยู่นั้นดีอยู่แล้วนะพ่อเขาตอบว่าอย่างนี้นะครับไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อใหม่เลยนะครับแต่ถ้าอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ ก็ต้องทำงานเก็บเงินเองนะ จะได้มีเงินซื้อนี่เป็นมุมมองจากคุณพ่อของเขานะครับก็บอกของคุณ Mark Cuban นะครับ คำพูดของคุณมาร์คของคุณพ่อของคุณมาร์คนะทำให้คิวแมนเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจนะครับในการหาเงิน ด้วยตัวเองนะครับจึงนำไปสู่ธุรกิจแรกของเขานะครับนั่นก็คือการขายถุงขยะนะครับไอเดียของเขาในตอนนั้นก็คือว่าซื้อสินค้าราคาส่งมาขายในราคาปลีกครับ โดยคิวแมนเริ่มจากซื้อถุงขยะถุงใหญ่ๆราคา100บาทแล้วนำไปขายต่อนะในราคา200บาทอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำธุรกิจของเขานะครับจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งนะใน กรรมการหนึ่งในนักลงทุนของ Shark Tank นะครับเอาละคราวนี้เรามาดูกันสิครับว่า6แนวคิด6แนวทางหรือ6สิ่งต่อไปนี้ถ้าท่านทำแล้วท่านเองก็มีโอกาสร่ำรวยได้เช่นกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับ ให้กระหายในความสำเร็จ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรครับหากคุณมีความต้องการอย่างแรงกล้าและโฟกัสกับมันมากเพียงพอนะครับแล้วคุณจะค้นพบคำตอบที่ตัวคุณเองต้องการ โลกใบนี้ครับมีสิ่งที่คอยดึงดูดความสนใจเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แต่ ตั้งแต่ลืมตานะครับจนกระทั่งเข้านอนครับ ทำให้เราเผลอไปกับความต้องการหลักนะครับและสูญเสียโฟกัส จนมองไม่เห็นโอกาสมากมายครับในสิ่งต่างๆที่เราต้องการอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจงกระหายความสำเร็จและจงโฟกัส สิ่งนั้นนะครับและความสำเร็จมันจะเป็นของเรานะครับ หลังจากนั้นครับเลือกทำธุรกิจของตัวเองจาก passion เท่านั้นนะครับอะไรคือจาก passion นะครับการเริ่มธุรกิจของตัวเอง คุณยังไม่ค้นพบสิ่งที่คุณรักและคุณมี passion ครับ การได้ค้นพบสิ่งที่คุณรักและคุณหลงใหลครับจะช่วยให้คุณมีพลังในเรื่องของการทำงาน อย่างหนักนะครับ แล้วก็ยาวนานนะครับ ซึ่งช่วยให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงด้วยระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นครับค้นหาสิ่งที่รัก ค้นหาสิ่งที่อยากทำ ค้นหาสิ่งที่เป็นแรงปรารถนาจากภายในนะครับ และก็กระหายมันนะครับ ท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จครับ ทุกคนครับล้มเหลว ทุกคนมีโอกาสพบความล้มเหลวครับ ทุกความล้มเหลวครับจะช่วยให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่ เราเนี่ยถูกปฏิเสธนะฮะเราก็จะเข้าใกล้การตอบรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ความสำเร็จเป็นค่าเฉลี่ยของความล้มเหลวนะครับ ยิ่งเรามีโอกาสประสบความล้มเหลวนะครับ แล้วเราได้เรียนรู้จากความล้มเหลวเหล่านั้นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสในการจะเข้าใกล้ความสำเร็จยิ่งขึ้นครับ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนที่ไม่เคยล้มเหลวครั้งใหญ่มาก่อน ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้ แล้วเรียนรู้จากผู้ที่อยู่รอบข้าง แล้วใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเองแบบก้าวกระโดดอยู่เสมอนะฮะ ประเด็นต่อมาครับ อย่าทำอะไรเพียงเพราะคนส่วนใหญ่เขาทำกัน อันนี้ไฮไลท์ไว้เลยนะครับ อย่าทำอะไรที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันครับ ถ้ามีคน 10,000 คนทำเหมือนกัน ทำไมคุณต้องทำสิ่งนั้นเพิ่มอีก เป็นคนที่ 10,001 คนส่วนใหญ่ครับ มักแปลความหมายของคำว่าแตกต่าง ไปในทางลบครับ หรือรู้สึกเสี่ยง ทำให้คนส่วนใหญ่ กลัวความต่างครับ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความแตกต่างช่วยให้คุณเนี่ยโดดเด่นไม่เหมือนใคร และเปิดโอกาสให้คุณได้พบโอกาสดีๆมากมายในชีวิตนะฮะ ดังนั้นครับ เลิกกลัวที่จะคิดพูดทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นนะฮะ อย่าทำอะไรที่มัน เหมือนกัน เพราะมันก็จะทำการตลาดยาก มันไม่โดดเด่น แต่ถ้าคุณโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย คุณแทบไม่ต้องทำการตลาดครับ เพราะ ทุก สื่อนะครับ ทุกแววตาก็จะหันมาที่คุณเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการทำการตลาดแบบ อัตโนมัติไปเลยทันทีนะครับ ประเด็นต่อมาครับ ชีวิตเป็นของคุณนะฮะ แหม อย่างกับพี่ตูนเลยนะครับ ชีวิตเป็นของคุณนะครับ คุณสามารถออกแบบชีวิตที่เหลืออยู่นะได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ไม่ว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณจะร่ำรวยหรือยากจนนะครับ คุณก็คือคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถกำหนดชีวิตที่เหลือของตัวคุณเองได้นะครับ และคุณเองก็มีสิทธิ์ และมีความสามารถอย่างเต็มที่ในการจะสร้างชีวิตตัวของคุณตามที่คุณต้องการนะครับ ก็อยากจะรวย คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณก็ทำ คุณก็คิด คุณก็สร้างมัน คุณก็พัฒนามันขึ้นมานะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้อะไร มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ หากอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะร่ำรวยครับ คุณเท่านั้นครับ เป็นคนที่กำหนดชีวิต กำหนดชะตาของคุณเองนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ทุกความสำเร็จมาจากการทำงานหนักทั้งสิ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกการทำงานหนักจะประสบความสำเร็จนะครับ ต้องดูว่าทำงานอะไรหนักด้วยนะครับ ทุกความสำเร็จครับไม่ได้มาจากเพียงแค่ความฝันนะ แต่คุณต้องมีการลงมือทำ อย่างมากเพียงพอนะครับ แล้วก็มีความสม่ำเสมอด้วยนะครับ ทุกคนครับมีความฝันที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคนก็ต้องลงมือทำอย่างหนักครับ เพื่อทำให้มันเป็นจริงนะ เพราะไม่ว่าคุณต้องการทำอะไรในปัจจุบัน มีคนบนโลกอีกมากมายครับ ที่สามารถทำแทนคุณได้เช่นกันครับ ด้วยต้นทุนที่อาจจะดีกว่าครับ ดังนั้นคุณเนี่ยควรทำน้ำหนักของที่เป็น work smart และก็ work hard ด้วยนะครับ work ให้มัน hard ก่อนนะครับ เพื่อสร้างคุณค่าที่แตกต่างที่ตลาดต้องการอยู่เสมอนะครับ และนี่ก็คือ 6 แนวทางนะครับ ในการที่จะลงมือทำให้เราเองเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่ออนาคตการลงทุนที่ดีกว่า เพื่ออนาคต ธุรกิจที่ดีกว่า เพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีกว่า และที่สำคัญครับ เพื่ออนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ